แล้วกูจะรู้ไหมมันคือตรงไหนอะ
ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า
ภาษาอะไรอะกูเจอภาษาอะไรอะอ๋อโอเค โอเค โอเคกูถูกเว้ย
เป็นทั้งโลกเลยแล้วกันรอบเนี้ย
ฮะ
ให้เวลา 1นาที
โอ้ทั้งโลกแล้วกูจะทราบไหมเนี่ย มาครับที่ไหน
โอ้
อ๋อนี่มันต้องแถบไหน
โอ้
นุ่งแถบเอเชียอย่างแน่นอน
ภาพมันเก่าจังวะ
ดูจาก สภาพหน้าคนแบบนี้
กูว่า
เฮ้ยขี่เลนซ้าย
กูว่าที่นี่กูว่าที่นี่
มีหมาด้วยโอ้ยมีหมากูว่าไม่ใช่แล้วกูว่านี่นี่
กูเชื่อต้องมา
โคลอมเบียโลจิสติกเว้ย
อืม
ดูจาก ดูจากภาษาเอามันต้องเป็นแถบอเมริกา ใต้ <laughs> อย่างแน่นอนเตเชื่อกูอเมริกาใต้เว้ย หรือเปล่าวะ
เออแต่เชื่อ
นี่เป็นไง
โอ้โห
กูบอกแล้วแถบอเมริกาใต้กูจิ้มเม็กซิโกเลยมันใต้ยังไงเนี่ย
ได้ไง ไอ้แทนแม่งความรู้เยอะจัดอะ
โอ้โหอะไรเนี่ย อ๋อยุโรปยุโรปยุโรปแน่นอนอย่างนี้บ้านทรงนี้
นี่อะไรวะเนี่ย อ้าวไอ้แทนให้คำใบ้
เอ้ยมันก็ต้องให้กันบ้างสิเห็นคะแนนเมื่อกี้มันทุเรศเกินไป
<laughs>
หยอก มา
ดูถูกกันนะเนี่ย
เอาสัก ไม่รู้กูมั่วต้องดูจากสภาพผู้คนแถวนี้นะฮะว่าเขาอยู่กันยังไง
เชื่ออย่างกับปราสาทอะ
อื
เฮ้ยภาษานี้
ม
ไม่ใช่แน่นอนนะที่เนี่ย
กูว่าเอาขึ้นมาหน่อยก็น่าจะดีนะเนี่ย
ขอร้องเถอะ
อันนี้ภาษาอะไรวะ
ว่าใช่นะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
แฮชแท็กเมืองที่ฉันรัก แฮชแท็กเจอป้าย
กูว่าใช่นะกูว่าใช่นะน่าจะแถวนี้นะน่าจะแถวนี้นะ
เจอป้ายอะไร
ไม่รู้อะ play safe ดีกว่า
โอ้ยอ่านไม่ออก
ปั๊บโอ้ยเกือบ
โอ้กูไปคนละโยชน์แหละ
เย้คะแนนนำอยู่นะฮะเมื่อกี้มันประเทศอะไรยูเครนเหรอหรือว่าโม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 สักอย่าง
น่าจะขอบของยูเครน
อืมที่ไหนอีกอะไรเนี่ยสภาพอากาศแบบนี้
การแบบนี้
กำแพงบ้านแบบนี้ สีผมคนแถวนี้ โอเค
มันอยู่ไหนวะอยู่ส่วนไหนของแผนที่
สักแถวนี้แล้วกันแถบยุโรปแหละภาษาก็ เข้าตามตอกซอกซอยได้ไหมไม่ได้ด้วยกูย้อนกลับ อืม
อุ้ยกูออกมาไกลแล้วเอ้าเฮ้ยเป็นโล่งๆมี ภูเขามีทุ่งอะไรไม่รู้
อุ๊ยฝรั่งเศสเหรอ
โอ้
ถามจริงฝรั่งเศส
เอาดี
มึงอยู่ไหนมึงขึ้นนอร์เวย์ไปไหนเตใช่ไหมมึงอยู่ไหนมึงสีอะไร
โอ้โหไม่อยาก กูนี่แหละกูอะขึ้นนอร์เวย์
กูปารีส
อ๋อ
มึงนี่แหละ
เมื่อกี้
ไอ้มันต้องดูป้ายว่าภาษาคนแถวนี้ก็ใช้ภาษาอะไรเลย ภาษา
เฮ้ยมีหอนาฬิกาด้วย
มีลุงสองคนคุยกันมีโบสถ์มีโบสถ์ก็ต้อง
คิสคิสคิส
<laughs> มันต้องยุโรปแล้วอย่างเงี้ย ใช่ไหมมันต้องยุโรปสิต้นไม้แบบนี้สภาพอากาศแบบนี้ กูถูกเว้ยกูต้องถูกอย่างแน่นอนรอบนี้อุ้ยถูกก็ละ <laughs> ภาษาอะไรอ่ะกูเจอภาษาอะไรอ่ะ
มีภาษาอะไรอ่ะ
ใช่ปะวะ ใช่ไหมไม่รู้อะ
เฮ้ยมันคือภาษาอะไรอ่ะ
ถูกวะไม่น่าถูกว่ะ จิ้มอุ้ยใกล้เคียง
เออ อ้า
ประเทศอะไรวะแล้วกูจิ้มออสเตรีย
คือตอนแรก กูจิ้มแถวนี้อะแล้วคืออะไรรู้ป่ะแล้วตอนสุดท้ายกูซูมออกมือตวัดไปโดน
โอ้จบเลย ที่ไหนอีกแล้วเนี่ยแต่อีบ้านอย่างนี้นี่มันจะดีดไปนู่นเปล่าวะ ฉันไม่แน่ใจวะ
เออดูคนเลย
อาจารย์จะอยู่จะไปเจโย
ไม่มีคำใบ้อะไรเลยเหรอ
ว่าภู อ่ะ หลังจากที่เรียนประมาณ
มันต้องลองเสี่ยงมันต้องลองเสี่ยงไป
9,980,000กูว่าที่นี่
โอ้โห เอ๊ะ
ถ้าไม่ใช่นะ
รอบนี้คะแนนกูน้อยแน่เลย
ถ้าไม่ใช่นะ
ปั๊บเอ้า เอ้า อเมริกาใต้ แจ๊ดเราคิดเหมือนกัน
วายนำแล้วนำแล้ว
โอ้ยอีกแล้ว
อะไรใครนำไม่มี
อ๋อนำเตมาแล้ว
อ๋อ
ไม่ยอม
<laughs> ไอเตไม่ยอม
อยากอยากเล่นอยากเล่นอเมริกาเหนือบ้างอ่ะ
โอ้โหอเมริกาเหนือ
อยากไป LA บ้างอ่ะ
คือไม่รู้เลยว่าแต่ละเมืองคือสภาพเป็นยังไงอะ
นั่นดิ
คือถ้าเกิดพอของต่างประเทศยังพอเดามั่วๆได้อยู่จากสภาพแล้วก็ภาษา
Wonder of the World แปลว่าอะไรวะ มันไม่มีแปลไทยเหรอ มึงกำลังสแกน
กำลังสแกนนะ
ไม่ได้เต้นนะ
โทษทีมาก
อ๋อ
น่าจะไม่ยากมาก
อันนี้คืออะไร
อ๋อ70 มหัศจรรย์ของโลก
อันนี้คืออะไร
แล้วกูจะรู้ไหมมันคือตรงไหนอ่ะ
คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเหรอ
กูจะรู้ไหมว่าแต่ละที่มันคือตรงไหนอ๋อโอเค
ว้ายอันนี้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 
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใช่ปะ
มันตั้งอยู่บนประเทศอะไรนะคือรู้นะว่ามันคือมาชูปิชู
เออ
ใช่ปะ
แต่ว่าตั้งอยู่ประเทศอะไร
นั่นสิ ใช่ไหมโอ้ย
อ้าว
เปรูจริงว่ะ
กูจิ้มมั่วเลยอะ
กูเกือบไปชิลีแล้วมึงไปไหนอ่ะเมื่อกี้มึงไปจิ้มแถวไหนอ่ะ อ๋อโอเค
เฮ้ยนี่ อันนี้ประเทศอะไรวะมันเป็นของชนเผ่ามายากูรู้
อยู่ตรงนี้ปะวะ
ชนเผ่ามายา
ฉัน
ตรงนี้หรือข้างล่างวะจำไม่ได้วะ โอเค โอเคกูถูกเว้ย
ใช่ขนาดนั้นนะ
ได้ตั้ง6
<laughs>
point
อ๋อโอเค
โอ้โหอันนี้
จิ้มเลย ตรงนี้ปะวะ
มันอยู่ที่ไหนของที่นั่นน่ะ
เออมันอยู่ที่ไหนของประเทศนี้อะ มันก็ออกจะ พอจะง่ายอยู่บ้างนะ
ไม่รู้เจ็ด
กดเองตายเองไอ้เต๋เอ้ย นะฮะ
แถวแถวนี้อ่ะ
มันคืออะไรทำไมคุณรู้
อุ้ยใกล้เคียง
โอ้โห
อะไรวะ
อุ้ยคะแนนหมื่นหนึ่งแล้วว้าว
ไม่เก่ง ไม่เก่งกันจังวะ
คือรู้ว่ามันคืออะไรโอ้โห
อ๋อ ตรงนี้แล้วกัน
นี้เลย ไป
โอ้
เอเชียบ้านเรา
ไม่รู้เลย
ด้วยความที่ว่ามันยาวเหยียดซะขนาดนี้นะฮะ จิ้มมา
ตรงไหน
เออพอจะใกล้เคียงอยู่
โอ้โห ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เจ๊889 กิโล
อุ๊อะไรที่ไหนไม่เคยเห็น
อันนี้รู้อันนี้รู้แต่
อยู่ในหุบเลยอ่ะ
เชื่อ
อะไรวะไอ้นี่ไม่รู้คือแบบ
ตรงไหนวะ
เฮ้ย
อยากไปมากอันเนี้ย
ไอ้เหี้ยอยากไปว่ะอยากไปอยากไป
อยากไปมาก
อยู่ประเทศอะไร
นั่นดิประเทศอะไร
ประเทศนั้นอยู่ไหนอะหาไม่เจอไอ้ประเทศนั้นอยู่ไหนอะ
โอ้โหเขารู้ยันประเทศว่ามันคือประเทศอะไร
เออ อันไหนอะ
นะฮะอุ๊ย อิสราเอลจอร์แดนเหรออยู่จอร์แดนเหรอ
โอ้ กู เออมันเป็นอะไรวะนครเพตราของจอร์แดนอะ
กูไม่รู้กูจิ้มอียิปต์มันน่าอยู่แถวนี้
แล้วแบบกูหาจอร์แดนไม่เจอกูไปหาอเมริกาใต้อะ
เย้ชนะอีกแล้วเว้ย
แพ้อีกแล้ว
เฮ้ย beautiful page สถานที่สุดงดงามนะฮะแล้วกูจะทราบไหมคือที่ไหนปั๊บเปิดมาฝรั่งเศสชัวร์ ไปยัง
โอ้โหที่ไหนอะไม่รู้ ไม่
ขยับไม่ได้ด้วย
อันนี้ไม่รู้เลยไม่ทราบเลยดูจากสภาพพื้นดินนะฮะอุ้ยมีแกะด้วยแกะหรืองัววะงัวทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อะกูจิ้มนี่แม่งเลยอ่ะ
เหมือนหลุมอุกกาบาตเลย
แก
โอ้โห
ฮะ
ฮะ
ที่ไหนวะ
เกาะที่ไหนเนี่ย
ฮะ
โอ้ขอจริงเลย
ฮะโอ้โห
อุ้ยแต่อย่างน้อยก็ได้คะแนนตั้ง370นะที่หนึ่งอีกแล้ว
อย่างน้อยก็ได้161เว้ย
และที่นี่มันที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
กูจิ้ม
ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า
ทรายแดงๆแบบนี้นะฮะ
คือจะรู้ไหมอะ
ไม่ทราบเลยอะไรวะเนี่ยดาวอังคารป่ะเนี่ย เฮ้ยกูมาโผล่ดาวอังคารหรือเปล่าเพื่อนๆเนี่ยมันต้องแบบ เดินเขาอย่างนี้มันต้อง มองโกเลียไหม เอออย่าไปจิ้มนะเดี๋ยวผิดนะอู้ช
เฮ้ย เอ้ย
เอ้ย
ว้าขึ้นนำเลย
โอ้ย แย่ละแย่ละ
ห่าง 6,034 โล
กูเป็นหมื่นเลยอ่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
สวยอะ
อุ๊ยสวยอยากไปที่ไหนวะ
เอาทำไม เขา warp กันแล้วกูยังไม่ warp อะไรเนี่ยถ้าขยับได้จะดีมาก ทำไมมัน ไม่ใช่หิมะนี่
ใช่ใช่มันเป็นเหมือนหินเฉยๆอ่ะ
เออ
ประเทศอะไรวะ
ไม่ทราบเลย
นี่เหรอ นี่หรือเปล่า เดา
อุ้ยเละเทะเลยคือเดามั่วเลย
แบบไหนก่อน
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยทำไมไปไกลจัง
ใกล้เคียงใกล้เคียง ตุรกีอ่ะโอ้โหแจ๊คะแนน6,000มันต้องสภาพอากาศแบบนี้นะฮะ ตรงนี้หรือเปล่า ก่อนไหนวะ เดามั่วอีกแล้ว
ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รัก
อยู่ไหนอะไอประเทศเนี้ยมันอยู่ไหนของมันน่ะ
ประเทศอะไร
หาประเทศนี้ไม่เจออะ
รู้ประเทศด้วย
คือรู้ยันประเทศโอ้โห อาร์เจนตินาวะ
อาร์เจนตินาเหรอ
อุ้ยเย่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 รอบนี้คะแนนต่ำ
คือ
ฉันจะทราบไหม ไม่รู้เลยว่ามันคือที่ไหน
ผืนทราย
กูว่า
กว้าง
ไม่มีเขาเลยอะ เอ้าเฮ้ยมึงเชื่อไหมเมื่อกี้กูกดตรงนั้นเลยแล้วกูเปลี่ยนที่
นามวิเบียประเทศอะไรกูยังไม่รู้จักเลย
โอ้ยเกือบแล้วเกือบเกมพลิกแล้ว
อะไรวะทำไมกูที่โหลตลอดเลย
คนชวนเล่นนะแค่ไทยแลนด์กูยังไม่รอดเลยให้มา Japan นี่กูจะเหลือไหมเขาที่
คืออะไรอ่ะ
flag ธงประเทศ
ไม่เอามันง่ายเกินอ่ะ
เอาลอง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 
ไม่รู้
ไม่เอากูไม่รู้จักธง
ลองมึงลองมึงลอง
ไม่รู้กูไม่รู้ ไม่เออ โลกนี้มีกี่เป็นร้อยประเทศซึ่งบางประเทศมันไม่รู้จักเลย
Easy Map อุ้ยไม่เอา Easy Map สิเตน เดี๋ยวกูแพ้
อุ๊ยอันนี้เฮ้ยเฮ้ย
กูยังไม่โหลดเลยอะไรเขาอันนี้กันแล้ว
เยอะ
เออ คือกูรู้จักนะแต่ว่ากูไม่รู้มันอยู่ไหนอ่ะ
เยอะ
เฮ้ยกูไม่โหลด อ๋อ
เอ็งอิงโอเอ็งเออที่ไหนอะไม่รู้เลย
แล้วมันที่ไหนวะ เอ๊ะมันใช่ไหมนี่
เฮ้ยไอ้นั่นอยู่ไหนวะอ่ะ กูคิดว่าที่นี่
เนี่ยอีอันนี้มันอยู่ไหนอะ
หรือเปล่า
ตูมอ๋ออ้าว
โอ้โห
อ้าว
เดี๋ยว
ออสเตรเลีย
อุยศูนย์แต้มเหรอ
ออสเตรเลีย
อุ้ยโคตรมั่วเลย
เอเลีย
โอ้โหที่ไหนเนี่ย
อะไรเนี่ย ที่นี่ที่ไหนใช่ประเทศไทยหรือเปล่าไม่ใช่หรอก
พื้น
เดี๋ยวนะ ที่นี่โอ้รู้แล้วรู้แล้ว
เอ้ย เหมือน GTA เลย
รู้จักแต่ว้าวรู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อ
รู้แล้ว
<laughs> ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนวะชิบหายแล้ว
โอเค เลย
เมื่อกี้กู
เออแต่ว่ามันอยู่ตรงไหน
อยู่ที่ไหนแล้ว
กูว่าตรงนี้ ขอชัดชัดขอชัดชัด
เออ รักเหี้ยแล้ววะ
แต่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 
จบ
แต่
แล้วครับท่านผู้ชม
มันอยู่ตรงไหนอะ
อื
ไม่มันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนอะ
ม
คือมันอยู่ตรงไหนอะ
นั่นสิมันอยู่ตรงไหน อู้หู
ลอสแองเจลิสรู้ฮอลลีวูดว้า
โอ้โหอะไรเนี่ย
ไม่เนี่ย
เดี๋ยว
อ๋อ
มันเหมือนเคยเห็นเลย
เอามันตรงนี้แหละ
นี่
มันคือตรงไหนวะมัน easy จริงไหมเนี่ย
easy ดิไม่ easy ได้ยังไงอ่ะ ขออนุญาตไปข้างหน้าเอ๊ะมันใช่ปะวะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กูหาประเทศไม่เจอ
อ๋อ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 ตรงนี้ตรงนี้
ทำไมมันดูแออัดจังวะ
ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้ตรงนี้โอ้ชึบใช่ไหม ใช่แหละมันต้องตรงนี้แหละมันต้องตรงนี้แหละ
ว่าตรงนี้ ใช่
เป๊ะๆเลยเอาให้ตรงจุดเลยจุดแดง
ใช่เหอะ ร้อง อ่ะ ขอร้อง
ไม่รู้จักโว้ย
ขอร้อง
ดูสิใช่ไหมนะ มันต้องใช่แต่มันไม่ใช่ไม่ได้หรอก โบ๊ะเรียบร้อยฮะ
ว้า
อุ้ยแจ๊ดใกล้กว่า
อยู่
ฮะ
เจงงอะนะเจงงอะนะ
ไอเจแม่งยืนนั่งอึ้งเลยโอ้โห โอ้โห คือไม่รู้ไม่ได้แล้วฮะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ประเทศอะไรอ่ะ
ว่าแต่มันไปแปะอยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่ประเทศอะไรก่อน
ไอเตมึงไม่รู้จริงเหรอมึงแหงนหน้าขึ้นไปดูสิ
กูไม่รู้ประเทศอะไร
หา
นี่นี่มันต้องตรงนี้นี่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  จิ้มเลยเนี่ย อุ้ยมันต้องตรงเป๊ะแล้วยังไงก็ต้องตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
ไอ้เหี้ยประเทศนี้อยู่ไหนวะ
เออ ตรงเป๊ะ ขอให้มันตรงเป๊ะจริง
เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยมันจะไม่ได้มันจะไม่ใช่ได้ยังไง
ๆหาประเทศ
ว่าแต่มันฟังไหนวะอ้าว อ๋อกูก็ไปจิ้มตามถนนตามมัน
คนละฝั่ง
อู้อู แน่นอนฮะที่นี่เรารู้ดีนะว่าที่ไหน
ที่ไหน ที่ไหนนี่
มันใช่อันนี้ด้วยป่ะเนี่ย อุ้ยใกล้เคียงอยู่
ลอนดอน
เห็นนาฬิกา
ทำไมกูไม่ ทำไมกูไม่เห็นนาฬิกาวะ
อุ้ยขึ้นที่หนึ่งแล้ว ภาพกูไม่โหลดอีกแล้ว
เออเหมือนกัน
กูก็ไม่โหลดกูอยู่อันเดิม
หรือมันคืออันเดิมวะ <laughs> มันคืออันเดิมหรือเปล่า
เป็นผิดเหรอ
คือถ้าอันเดิมกูตอบนี่แม่งเลย
ก็ที่เดิมอะ
โอ้โห
บิ๊กเบนอ๋อบิ๊กเบนตรงนี้กูไปจิ้ม
กูห่าง 0.02 กิโลเมตร
เฮ้ย อ๋ออันนี้แปลกๆอันนี้แปลก
เอ้า เอ้า
ๆอันนี้น่าจะเกมบั๊กแล้วอันนี้น่าจะเกมบั๊กแล้ว
บั๊กเหรอ